มานมานี้กตัหอ,อกตัวหนึง่งไก่ปลาตัวหนึงน่ง,แล,นนงลแล้วก็นกตัวหนึ่งลายห้ยไปละคว้าห้วยไปแจ้งแล้วบัดน,นี้ ผ่านทงซาก็ออกหลัดเสาแล้วนะต้น้ำก่อนจะไปกาดเมื่อคืนฝนตกลินเมื่อคืนเมื่อคืนจุตะไป ออกจากบอลก็ยากฝนตกอ๋อลัดเสากันนะบ่ะนี้กลับมาจาังหนึ่งเขา,เ,าเขาก้ามาไว้ต่คืน ฝากไปฝากนะก่อนน้ำไหลาแห้งอยู่ด้วย มาได้นะโอ้หนามพัดแห้งขนาดเลยจอบเบื้องตาผิกกันนะดรบปได้ามาพผิกกันคือเบาบางเลยต้องใซ็มีคนมาเอา งมีทำไ่อยู่แต่ว่าตามกินได้แล้วสิตอนมือเมื่อหลอบก่อนนะดกได้มากิีดี่ว่าป้าไว้ให้มันซุกว่ะมานอานี้เสอือเบาบ,า,บางๆเลย คนก็มาทานะมองนี่ก็ยังพอได้กินอยู่เก็บอภิกกันนะคนกระตกตอนนี้เ <c oughs> พินในมีคนมีคนเข้ามาเข้าทางแต่นี่ Đây có kết Kết mà phát ngon này Đi bay nhanh nhanh nhà Bay đi lúc nào với bộ bố mày năm ừ, trong bãi cá này đá này cả ừ, vô ừ, thịt cả để tiêm thông bịt âm hùng nữa cả bộ cả sẽ tăm âm hùng đi <laughs> đấy พอแล้นะบันนี้มาตฝนกระตกมาอย่างนักเลยป่าไปขามหวยก็นะอยากขามมาได้ชนนามมานะหนามมามันมาแห้งนะยฝนกระเศร้าเลยนะขามหวยมาได้ละ มาบอนเอาผิกเอาพักมาไหวก่อนจะน่อยจังไปใหม่มาหุงใส่ตามาหุงเาานี่ยมาเไปได้เต็มทงขอบมามันนักยังบดได้ยังอยูน่นะพอดีไปเก็บอาผิกเลยก็มา,จากจะน่อยจังไปหล่อใหม่ฝนกระตกวางได้ไหตกแห้ง <c oughs> อีหอยก่อนคนกระตกมาแล้วทานทองซากะมาแล้วตกไซมาแล้วตกเจ่าครับมานะครับนทองซากะมาสามโตลแล้วทานเพิ่นกะมาแล้วเต็มทงอาญฮะโเต็มจ <c oughs> <c oughs> ะหอบตัวเอง โอไก่อืมได้กระหอกได้กในในใกระป่าออืไก่ป่าอืโอ้มาในนี้สิหน,นุกใช่ส่งกับไปแต่เสานะอยู่เนาะทางเดียวกันต่อไปกับเจ้านะความโมยนะความห่วยมีอยู่ทรงทองทอยูออ่พอไลายโตกกอยู่บ่หอกนะ ว่ายไปยิงก็หอกกันแล้วแต่ว่าฝนตกเก็บผิกเลยกับมาโคกอยู่เข้าไปมิดลงมาเนี่ไ่ปลาสันมารมานี่ก็หอกตัวหนึ่งแต่ปลาตัวหนึ่งแล้วก็นกตัวหนึ่งเสอก้อยกรหอกล่กินมานี้ีกระหอกก้อยกันนี่แหละนา่นีกบเลยพักหอมพักอานามี่บเลยบัดนี้ นกนัะสิงไว้คนระตกดินีหเข้านหนหนึงแต่กระตกอีกคนนะคะรับเข้าไปนึ่งคๆเข้นรุได้อยู่ฝากนะตกแห้งไหมกล่ามาได้ยามถามอะไรครับ พละอมูยไปพลหอยไปแหละทางเส้็เก right? ียงหอยอย่างนี้ไปแล้นมีทางเก่าก็มันพขเปรี่ยวตามหม่เก่าจะมีแหลนีีมีท่ามโ่งใหม่ยังอไรแลบข้าว้ไก่บอนมาเฮาโตกัาเบามาเฮายังอะไรทามตร์เออท้ามตร์ ว่าม่เอไรี่มีอะไลบลุมพนะแต่ like, world, broken, so tá, มันยังมวยน้อยกันนี้มีคนมีคนมาไปเอามีคนมูจักได้วบบนี้สะพ้ายไงพ่อโหว่าจักไม่เหรอบอเอาลายหนึ่งแล้วก่อนสิไปสาลาวันโอ้โดกว่าจะเป็นพูมพุ่มแบพีชนะกักลับมาจังพดชอะวดริมแก่พอดี้ เป็นหลอดหน่าบ้านเอ๋อสามมันงแอนดิีวิาน้เอ่อยังตกมานน่แม่มันต้องผิดอะไรนหมมิเอนนอ คนคนดีขนาดนี้นี่นะหน้ามันกลางหน้าหน้าภาพนะเขาจะบุได้มีอัน,นาดเจบ้บุได้ขึ้นเลยนะว่าะอะไรกันขาจยอดอะไรกันาน้ามียบตลอดมีหน้าอะไรยอดเนียหน้าพันหน้าขนาดห่วยได้ป่านห่วยได้หน,หน้า มาเห็ดปล่อยกระหอกก่อนมาเนี่ยจะใช้ความต้ากับเพิ่นเขาควรตก้ยาด้วย มาในฟักเอาส่วนสิทธมันก้อยละคันสม นสนอยแนกงหาคำสมองเี๋จะดูมันฝักมุน ก่อน บนี้เอาขัวก่อนบัดนี้โอ้ถ <Ooh. S 1> ่าเขาซุกก่อนบ่ตัวข้างๆมันได้บ่สงว่า oh, <จะ S 2> มันจะา,<ด>ามได้เนาะมานีน่บ่มันสินไ,ดนได้ที่บ่ เอาฟันจะบุรีกินเผาเลยใส่ติดสดเอาบ่เอาครัวเจ้ามี่แลวใส่ปล่อยใด้ไหมใส่ติดสดใส่กระไรเนาะกี่หัวมันกับ 干不？ มันเอาไปปลูกเก็บมาบอสหปลูกปีกนะลายเลยตักนะ สมันผิดแปสบายสดๆเลยจิด มาก,กินเพรบอนะพานมาก,กินเพรบออได้ลเก็บแตงแสบเนาะเก็บลายกัะแสบร้าย เส็จกินแล้วบ้านี้ปล่อยกระหอบเฮ้ยทางตาบุญสู้เฟินกะแหวมาลินน้ำแกนาวก่อนนี่กินก้อยกระหอบดำกันก่อนจังเมื่อเข่ากักระล่างสีสุกของแฉะแหละนะแม่นบอกของปลอมบอกแท้แหละฟังเสียงแหละแฉะแหละเออแฉะลีนเฉนเบิร์กโมเข่าเถอะเงี้ยงแล้วได้หม้อขาวหอนเลย ววาได้แลนนตัึงเมื่อคืนนี่นะเมืม่อคืนได้แล่นตัวหนึ่งมื่อเช้า,านี่ได้ยินเสียงไออยู่จังหวะ <laughs> นี่กินข้าวน้ำกันก่อนจังเมื่อนี่เ,นเขากำลังสีสุปเมื่ออะไรก็บ,บอกเขารอ <laughs> ยะเขาเหมือนนี่ก้ <laughs> <laughs> อยยื้อยู่เนาะ <laughs> ขึ้นก็ยื้อเยู่ไปสิเป็นอะไรเป็นจีเมย์เมย์ไม่เยอะเขาเนาะได้สุกแล้วบอกซุปกรกระเผาเลยนะ <laughs> ขึ้นเขาได้ป่ะนี่ยแต่ไม่สู้ก็มเมื่ออะไรบอสแต่ไว้ข้านะอมุ่ยไม่นึงถึงแล้วเนาะอืมแม่อะไร ปลาไหวเป็นเดือนเกือบเดือนเลยปลาไหวบ่ได้นหนึ่งนี่ข้าวอะไรกินข้าวนี่แล้วบ่เชื่อติ๊บเลยก็อย่าว่าเดือจังใส่ติ๊บแล้วเรนเนาะอันนี่ได้บ่เยอะใช่ยี่ของกินกันแล้วเนี่ยากินสักเออมาเทุกคนกินข้าวกินข้าวบ่เป็นข้าวเป็นข้าวแล้ว หนาายหน้าเดืนได้หนึ่งอืมอืมดีกิ้มขาวแสบเอา้มามา,วา,ว,า,ว,าวายเล่นวายวายโค้ายเลย่นะลรได้ป่้ <c oughs> เอาเอาบ้านติดกับบ่เออเออเดิกันนี่น ้องคำหน่วยกันนับตา,ลาไล่จังอลอะ นมัดมือไปจากแรงมันดเห็นมากเลยไปเลยอ ม谢谢ันได้อันไดอาหารดีก่าข่ากระหอนป่อยกระเพ็ดติดกต้นนงจะกรอบผักนะ mà mày mày đít đít còn thế ừ. นันีดกก็กินข้าวแล้วนะพักคอนก่อนมาดินั่นงในพัดน้องซาเพิ่นเมาแต่เพิ่นเปลี่ยนทานั่งเลยได้บัดนี้ <c oughs> นนั่งกินอยู่ที่บนนอนแหละฟักคอนก่อนมาดินอนฟังนั่งเทียงฝนตกนี่แหละมาดิเพราะว่าฝนตกลิ่นอยู่